กิจกรรมการจัดประชุม การจัดการประชุมคณะกรรมการบริหารหมู่เรียน ก่อนประชุม แจ้งให้ผู้ประชุมทราบล่วงหน้า ส่งหนังสือเชิญประชุม จัดเตรียมระบบการประชุม ระบบภาพ ระบบเสียง ระหว่างประชุม ผู้เข้าร่วมประชุมต้องแสดงตนก่อนร่วมประชุม เช่น ขานชื่อ ยืนยันตัวตนผ่านใบรายชื่อ บันทึกการประชุม โดยบันทึกเสียงหรือบันทึกภาพและเสียงของผู้ร่วมประชุมตลอดระยะเวลาการประชุม บันทึกข้อมูล หลักฐานการประชุม หลังประชุม จัดทำรายงานการประชุมและรายละเอียด รายชื่อผู้เข้าร่วมประชุมที่มีการแสดงตน จัดเก็บข้อมูลหลักฐานการประชุม ข้อมูลภาพ เสียงของผู้เข้าร่วมประชุมทุกคนตลอดเวลาการประชุม ข้อมูลเหตุที่เกิดขึ้นถ้ามี ระเบียบวาระการประชุม จดหมายเชิญประชุม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ